สมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้วเขามีอะไรดีทำไมทุกวันนี้คนพูดถึงถามหากันแล้วพุทธคุณโดดเด่นไปทางด้านไหนเขาเกิดประสบการณ์แล้วหรือยังคลิปนี้มีคำตอบ หลวงพ่อกวยชุตินทโล ต้นสมอวัดหนองตาแก้วสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมนะภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปเวลาเราปล่อยคลิปวิดีโอนะคลิปวิดีโอเนี้ยผมจะพูดถึงสมเด็จรุ่นแรก ของวัดหนองตาแก้วที่จัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นรุ่นแรกนะขอเน้นย้ำว่าเป็นรุ่นแรกเลยแล้วมวลสารดีเป็นอย่างมากนะครับผมขอย้อนกลับไปถึงเรื่องราวมวลสารของ เอ่อก่อนที่จะมาเกิดเป็นสมเด็จรุ่นนี้ก่อนละกัน ในพรรษาที่สิบเอ็ดของหลวงพ่อกวยชุตินทโลเนี่ยท่านได้เดินทางมาจำพรรษาที่วัดหนองตาแก้วแล้วเมื่อท่านมาจำพรรษาที่วัดหนองตาแก้วแล้วท่านได้ไปลงอาคมไว้ที่ต้นสมอต้นหนึ่งที่วัดหนองตาแก้วณณปัจจุบันเนี้ยต้นสมอต้นเนี้ยยังอยู่ที่วัดหนองตาแก้วนะใครอยากเดินทางไปเที่ยวชมนะสามารถไปได้เลยที่วัดหนองตาแก้วนะครับและท่านก็ได้ลงอาคมเอาไว้วันเวลาผ่านไปก็มีคนพยายามจะมาตัดต้นสมอต้นเนี้ยนะพยายามจะมาล้มมาตัดต้นสมอต้นนี้แต่ทำยังไงก็ทำไม่สำเร็จแล้วคนที่พยายามจะมาตัดต้นสมอต้นนี้ก็เจออาถรรพ์ทุกคนหลายๆคนเนี่ยกลับไปเนี่ยก็เจ็บป่วยไม่สบายอย่างไร้สาเหตุบางคนกลับไปเนี่ยถึงกับเสียชีวิตเลยก็มีนะครับมีพยายามการทดลองหลายๆอย่างนะเกี่ยวกับต้นสมอต้นนี้ไม่ว่าจะเป็นการเอาไก่มานอนบนคอนต้นสมอต้นนี้ก็ไม่สามารถทำได้ ปกติสัญชาตญาณของไก่แล้วอ่ะพอฟ้าโพเพเนี่ยจับมันขึ้นคอนเนี่ยนะมันก็จะนอนอยู่บนคอนนะมันก็จะไม่ลงไปไหนแต่เอาไก่มาขึ้นบนต้นสมอต้นเนี้ยมันไม่ยอมอยู่นะมืดแค่ไหนมันก็ไม่อยู่มันก็กระโดดลงนะก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์หลายๆอย่างนะยังมีอีกหลายเรื่องราวนะเกี่ยวกับต้นสมอต้นนี้ผมเล่าให้ฟังเพียงคร่าวๆก่อนละกันวันเวลาผ่านมาเรื่อยๆจนมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทางวัดนะครับนะได้มีดำริในการจะสร้างวัตถุมงคลที่เป็นเนื้อผงรุ่นแรกนะครับ ก็เลยจัดสร้างสมเด็จรุ่นนี้ขึ้นมานะเรียกกันว่าสมเด็จสมอเก้าใบโดยใช้มวลสารหลักก็คือใบจากต้นสมอต้นนี้นำมาทำเป็นมวลสารหลักในการทำวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมานะครับน่าสนใจเป็นอย่างมากนะวัตถุมงคลรุ่นนี้วัตถุมงคลรุ่นนี้เกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นที่ระลึกนะในงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดหนองตาแก้ว เดี๋ยวผมให้ดูลักษณะภาพรวมของเอ่อวัตถุมงคลรุ่นนี้ก่อนด้านหน้าจะเป็นสมเด็จนะครับนะมาตรฐานทั่วไปนะแต่จะมีความพิเศษแตกต่างจากวัดอื่นโดยมีใบสมอล้อมรอบอยู่เก้าใบนะครับอันนี้เป็นด้านหน้าของเอ่อสมเด็จสมอเก้านะวัดหนองตาแก้วรุ่นแรกด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโลอยู่ด้านหลังท่านนั่งเต็มองค์อยู่ด้านหลังเลยสวยงามเป็นอย่างมาก นี่นะเป็นด้านหลังนะครับมวลสารของวัตถุมงคลที่จัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาจะเป็นมวลสารหลักๆจะมีด้วยกันสามอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือใบสมอจากต้นสมอต้นนี้เลยนะเขานำมาบดแล้วมันทำเป็นมวลสารอย่างที่สองก็คือผงตะเคียนทองนะครับและอย่างที่สามก็คือทรายเศียรพระพุทธรูปในโบสถ์นะครับนี่คือมวลสารหลักสามอย่างที่นำมาทำวัตถุมงคลรุ่นนี้นะชื่อรุ่นว่าสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตะแก้วนะครับและเกจิคณาจารย์ที่มาทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดแปดท่านนะท่านที่หนึ่งก็คือหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้หลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินหลวงพ่อพูนบ้านแพนหลวงพ่อเพิ่มป้อมแก้วนะครับแล้วก็หลวงปู่บุญนะครับเกจิคณาจารย์ทั้งหมดแปดท่านนะที่มาทำพิธีพุทธาภิเษกในวัตถุมงคลปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดสมเด็จรุ่นแรกของวัดหนองตาแก้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะเป็นสายเนื้อผงนะตอนนี้ราคายังไม่สูงมากนะหลายๆคนมีการพูดถึงกันเยอะมากเกี่ยวกับพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับเนื่องด้วยหนึ่งแหละราคาไม่แพงมวลสารดีนะครับแล้วก็ประสบการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนื่อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึงสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้วปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะเพราะณตอนนี้บอกเลยว่าหลายๆคนให้ความสนใจกับสมเด็จสมอเก้าเป็นอย่างมากหลายๆคนเริ่มนำไปเลี่ยมบูชาขึ้นคอหลายๆคนเริ่มเก็บสะสมเอาไว้นะเหตุอะไรทำไมณปัจจุบันนี้ถึงมีการพูดถึงถามหาเกี่ยวกับสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้ว มีคำถามเกิดขึ้นเยอะมากว่าสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้วมีอะไรดีหนึ่ง สอง สมเด็จสมอเก้าพุทธคุณโดดเด่นไปทางด้านไหนสามสมเด็จสมอเก้าเกิดประสบการณ์แล้วหรือยัง เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง เอาข้อที่หนึ่งก่อนเลยสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้วมีอะไรดีสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้วมีดีด้วยหนึ่งมวลสารสองพิธีการปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งวาระพิธีของวัดหนองตาแก้วมวลสารหลักๆเลยนะที่ใส่ลงไปในวัตถุมงคลรุ่นนี้นั่นก็คือใบสมอจากต้นสมอป่าที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลท่านปลูกเอาไว้ที่วัดหนองตาแก้วใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมานะทางวัดก็จะเก็บสะสมเอาไว้นั้นนำไปเป็นมวลสารหลักสองคือ สมเด็จสมอเก้าเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นเลยนี่คือครั้งแรกในประเทศไทยในยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลก็ไม่มีการสร้างสมเด็จสมอเก้าขึ้นมานี่คือครั้งแรกนะที่สร้างสมเด็จสมอเก้าขึ้นมา และวาระพิธีของเขาบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนมีถึงเจ็ดเกจิคณาจารย์ที่เข้ามาร่วมพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้หนึ่งเลยหลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อรวยวัดตะโกถือว่าเป็นเกจิคณาจารย์ที่โด่งดังเป็นอย่างมากนะหลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีนะสองหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วสามหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะสี่หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินห้าหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้หกหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอและเกจิคณาจารย์ท่านสุดท้ายที่มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกในครั้งนี้นั่นก็คือหลวงพ่อสมบุญวัดรำพันบองนี่คือรายละเอียดเบื้องต้นนะว่าสมเด็จสมอเก้ามีอะไรดีนะเหมือนที่ผมบอกไปว่าหนึ่งนะดีด้วยวาระพิธีสองคือดีด้วยมวลสารและข้อต่อมานะที่หลายๆคนสงสัยและก็อยากรู้เป็นอย่างมากว่าสมเด็จวัดหนองตาแก้วเนี่ยโดดเด่นทางด้านไหนเรื่องพุทธคุณ เรื่องพุทธคุณเนี่ย อันเนี้ยผมเพิ่งมาพูดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการรวบรวมนะข้อมูลและประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณแล้วก็นะพี่ๆเพื่อนๆนะที่บูชาสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้วข้อมูลตรงเนี้ยผมนำมาจากหนึ่งเลยนะผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นในช่องร้อยเรื่องพุทธคุณนะสองนะมาจากผู้ที่แสดงความคิดเห็นใน TikTok นะสามมาจากผู้ที่แสดงความคิดเห็นในเพจนะครับนะช่องเอ่อเพจชื่อเพจว่าร้อยเรื่องพุทธคุณโดยภูผาเพชรทองและที่สุดท้ายที่ผมไปรวบรวมข้อมูลมานั่นก็คือในไลฟ์สดของผมนี่เองนั้นเพราะในไลฟ์สดของผมเนี่ยจะมีการพูดคุยนะเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ที่ตัวเองไปเจอมาแล้วก็มีคนพูดถึงเกี่ยวกับสมเด็จสมอเก้าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากว่าเขาบูชาแล้วดีแบบนั้นดีแบบนี้เจอประสบการณ์ทางด้านนั้นทางด้านนี้ผมก็เลยรวบรวมมาว่าพุทธคุณมีอะไรบ้าง พุทธคุณที่เด่นที่สุดเลยนะของสมเด็จสมอเก้านั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภโชคลาภเนี่ยคนจะพูดถึงเป็นอันดับหนึ่งเลยว่าโอ้โหบูชาสมเด็จสมอเก้าแล้วโชคดีนะถูกหวยนะส่วนใหญ่แล้วคนจะถูกหวยกันค่อนข้างเยอะนะครับนะเนี่ยนะเด่นๆเลยเรื่องโชคลาภนะสองคือเรื่องเมตตามหานิยมนะติดต่อเจรจานะหลายๆคนเอาไปบูชาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยไปติดต่อพูดคุยกับลูกค้ารู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างมันราบรื่นขึ้นนะกว่าเมื่อก่อนนี้ลูกค้าที่แบบว่าคุยยากๆเลยนะลูกค้าแบบหินๆเลยคุยยากๆเลยกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยดูคุยง่ายมากขึ้นนะงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะจากเจ้านายเนี่ยไม่เคยให้เราอยู่ในสายตาเขาเลยนะตอนหลังมาเนี่ยก็เริ่มนะให้ความสำคัญตัวเรามากขึ้นนะเราพูดอะไรก็ดูมีน้ำหนักนะในการพูดคุยกับเจ้านายมากขึ้นมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะนี่เป็นประสบการณ์นะหลักๆเลยที่หลายๆคนเจอมานะแล้วก็ยังมีเรื่องการอธิษฐานอีกนะการเจ็บป่วยนะอธิษฐานนะของสมเด็จสมอเก้าก็นะเอ่ออาการเบาบางลงแล้วก็หายไปนะถามว่าเรื่องแคล้วคลาดเคยมีแล้วหรือยังเรื่องแคล้วคลาดเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยยังไม่เคยเจอนะยังไม่มีใครมาเล่าให้ฟังหรือยังไม่มีใครมาแสดงความคิดเห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีทางเรื่องนี้ยังไม่เคยเจอนะครับนะที่เจอเรื่องหลักๆเลยก็คือโชคลาภนะเมตตานะครับนะแล้วก็เกี่ยวกับการอธิษฐานขอพรแล้วก็เอ่อให้ตัวเองหายป่วยนะหรือว่าลดอาการความเจ็บปวดของความเจ็บป่วยลงไปเรื่อยๆแล้วจนไปถึงกระทั่งว่าหายเลยนะครับนะนี่คือพุทธคุณของเขาที่หลายๆคนเจอมาแล้วสุดท้ายเลยนั่นก็คือสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตะแก้วมีประสบการณ์แล้วหรือยัง สมเด็จสมอเก้านะก็เราก็ต้องเข้าไปอิงกับข้อที่สองเมื่อกี้ก็คือสมเด็จสมอเก้าเนี่ยมีประสบการณ์แล้วในช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเราเนี่ยก็ได้ทำประสบการณ์ไปแล้วนะอาทิเช่นพี่อัมพรนะล่าสุดเลยเกี่ยวกับเรื่องการเอ่อถูกหวยนะครับนะกับการบูชาสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้วนะครับนะมีประสบการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับนะโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆนะ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณแล้วก็พี่ๆที่ไปดูไลฟ์สดผมนะพี่ๆเขาชอบบูชาสมเด็จสมอเก้านะเพราะผมเนี่ยก็เอาสมเด็จสมอเก้ามาแบ่งปันในจำนวนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรหลายๆคนได้ไปบูชานะเขาก็บอกว่าเกิดประสบการณ์และณปัจจุบันเนี้ยประสบการณ์ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะมาเอ่อทำคลิปประสบการณ์นะเกี่ยวกับสมเด็จสมอเก้านะให้ฟังเรื่อยๆนะเมื่อมีประสบการณ์เข้ามานะก็จะมาทำให้กับพี่ๆน้องๆได้ฟังก็จะได้รู้ว่าสมเด็จสมอเก้าว่าเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะโดดเด่นทางด้านไหนเกี่ยวกับเรื่องพุทธคุณอันนี้เราก็เลยรวบรวมมา เพราะหลายๆคนสอบถามมาว่านะว่าโอ้โหตอนนี้แรงเหลือเกินพี่เขามีอะไรกันสมเด็จสมอเก้าจากเมื่อก่อนเนี้ยนะบอกเลยว่าแทบไม่มีราคาเลยพี่มาเนี่ยนะแทบไม่มีราคาเลยโอ้โหแบบแทบไม่มีใครสนใจเลยนะลงประมูลเนี่ยสิบองค์เนี่ยนะได้หนึ่งร้อยห้าสิบได้สองร้อยณปัจจุบันเนี้ยองค์เดียวๆเดียวๆเนี่ยก็ไปราคาแบบนี้แล้วเหมือนกันนะครับนะเท่าที่พอสอบถามมานะผมเองก็เคยเห็นมาเหมือนกันนะเมื่อช่วงประมาณสักเอ่อ สองสาม เดือนก่อนนะ สี่ห้า เดือนก่อนอย่างเงี้ยคนลงประมูลทีสิบองค์นะมีคนเคาะไปอยู่ที่ประมาณสักเอ่อร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนะสิบองค์นะตกเฉลี่ยแล้วก็องค์ประมาณ ยี่สิบสามสิบ บาทแต่ณปัจจุบันเนี้ยเริ่มมีการมาเปิดจำหน่ายเป็นเดี่ยวๆแล้วนะแล้วเดี่ยวๆองค์นึงเนี่ยก็นะราคาหลักร้อยบาทนะครับนะหลักหลายๆร้อยบาทแล้วนะก็ไปสองร้อยบาทบ้างสามร้อยบาทบ้างหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบ้างแล้วแต่พิมพ์ไปนะครับนะแล้วแต่พิมพ์แล้วแต่สภาพความสวยไปนะครับนะสมเด็จสมอเก้านะมีทั้งหมดกี่พิมพ์มีทั้งหมดสามพิมพ์นะพี่ๆนะมีทั้งหมดสามพิมพ์นะก็คือพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะครับนะนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันนะสำหรับสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้วที่ตอนนี้หลายๆคนกำลังพูดถึงแล้วก็ถามหากันอยู่ผมว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีนะที่สำหรับใครที่อยากจะซื้อเข้านะครับนะเพราะว่าตอนนี้ราคาก็ถือว่ายังไม่สูงมาก ยังพอจับต้องกันได้แบบสบายๆเลยนะถึงแม้กระแสจะมาเรื่อยๆนะแต่ตอนนี้ราคายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ยังเอ่อก็ยังพอจับต้องได้สบายๆแล้วก็ราคาเนี่ยเขาก็ค่อยๆขยับตัวไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดอาจจะไม่ได้ไปแบบบูมบามแบบเฮ้ยอยู่ดีๆองค์ละร้อยนะอยู่ดีกระโดดขึ้นไปเป็นองค์ละพันไม่ไม่ยังไม่ได้ขึ้นแบบนั้นนะตอนนี้สมอเก้าค่อยๆขยับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามองกันภาพรวมๆก็ถือว่าเป็นในทิศทางที่ดีนะครับนะเรื่องราคานะสำหรับนักสะสมนะเกี่ยวกับเอ่ออยากจะให้ราคาของวัตถุมงคลของเราขยับตัวขึ้นนะก็ถือว่าเป็นเอ่ออีกหนึ่งรุ่นนะที่มีทิศทางแนวโน้มนะที่จะขยับตัวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะอันนี้ก็แนะนำเป็นแนวทางแล้วกันนะเพราะว่าเอ่ออัปเดตจากสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะที่ตัวผมเองก็นะเปิดจำหน่ายนะเอ่อสมเด็จสมอเก้าเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าก็เราก็ได้ไปบูชามาจากที่วัดนะแล้วก็มาแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆนะส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จสมอเก้าเป็นมายังไงอย่างละเอียดนะก็สามารถไปย้อนดูได้เลยในช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเรานะได้ทำเกี่ยวกับสมเด็จสมอเก้าเนี่ยหลายคลิปแล้วนะเกือบจะสิบคลิปแล้วนะรวมประสบการณ์รวมที่ไปที่วัดรวมที่เอ่อบอกถึงพิมพ์บอกที่มาที่ไปเนี่ยโอ้โหจะจะเป็นสิบคลิปวิดีโอแล้วเหมือนกันนะเกี่ยวกับสมเด็จสมอเก้า นะก็ฝากไปติดตามด้วยละกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของสมเด็จสมอเก้าละกันใครมีประสบการณ์นะเกี่ยวกับสมเด็จสมอเก้านะก็มาแชร์กันได้เลยนะใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ สมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้วมีกำมะหยี่สีฟ้าด้วยเหรอแบบนี้เก๊หรือเปล่าพี่แล้วสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้วตอนนี้หมดจากวัดแล้วหรือยัง หลังจากที่ผมกลับมาจากจังหวัดชัยนาทเนี่ยผมเพิ่งขับรถมาเสร็จปุ๊บนะแล้วผมก็มาเปิดนะเอ่ออัดคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆน้องๆได้ฟังเลยนะจะได้ทันท่วงทีนะทุกข่าวสารนะที่เกิดขึ้นใหม่ๆในวงการวัตถุมงคลย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะโดยเฉพาะวัดหนองตาแก้วนะที่ตอนนี้นะช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเรานะได้ทำไปหลากหลายคลิปวิดีโอนะเกี่ยวกับสมเด็จสมอเก้าและคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันนะจะมาตอบให้หายสงสัยเพราะล่าสุดนี่นะผมเพิ่งนะกลับมาจากวัดสดๆร้อนๆเลยนะก็ได้ข้อมูลนะจากทางวัดอย่างชัดเจนว่าณตอนนี้สมเด็จสมอเก้าวัดหนองตาแก้วเนี่ยยังมีที่วัดอยู่อีกหรือเปล่าและไอ้กล่องกำมะหยี่สีฟ้าแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เพิ่งจะเจอกันเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเจอกันไม่กี่วันเองนะครับนะเก๊หรือเปล่าแบบนี้นะสรุปแล้วเป็นมายังไงอะไรแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟังเลยก็คือณตอนนี้คือพิมพ์กลางพิมพ์กลางเหมือนที่เราเคยบอกไปในครั้งที่แล้วนะว่าพิมพ์กลางเนี่ยตอนนั้นที่เราอัปเดตมาล่าสุดคือไม่มีกล่องนะและผมไปรอบนี้ห่างกันไม่ไม่เท่าไหร่เองทางวัดเนี่ยก็ได้ทำกล่องออกมาใส่พิมพ์กลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก่อนหน้านี้ไม่มีกล่องนะเหมือนที่ผมเคยแจ้งไปว่าทางวัดเคยทำกล่องออกมาหนึ่งครั้งจำนวน สามพัน ใบเท่านั้นนะเพื่อมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาทำบุญนะใส่กับพิมพ์กลางแล้วหลังจากนั้นมาทางวัดนะก็ไม่เคยนะที่จะทำกล่องออกมาอีกเลยจนมาในวันนี้นะวันที่ยี่สิบแปดที่ผมเดินทางไปที่วัดหนองตะแก้วนะครับนะผมก็ได้ไปเช่าบูชามานะครับนะพิมพ์เล็กไอพิมพ์กลางนะครับนะเขาได้ทำกล่องออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นกล่องกำมะหยี่สีฟ้าแบบนี้นะครับนี่เลยนะอันนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนไม่เข้าใจเฮ้ยทำไมเพิ่งมีกล่องออกมาอย่างนี้ได้เหรอคือโดยธรรมชาตินะหรือว่าโดยมาตรฐานทั่วไปนะของการสร้างวัตถุมงคลสมัยก่อนนี้นะที่ยังไม่มีการลุ้นเนื้อนะสมัยก่อนเนี้ยเขาก็คือพูดง่ายๆเลยว่าจะเอ่อสั่งนะเอ่อทำพระโรงงานหนึ่งนะเมื่อพระมาถึงแล้วปุ๊บก็จะเอาตัวอย่างเนี่ยไปสั่งกล่องนะเพื่อมาใส่พระนะเมื่อกล่องมาส่งเนี่ยทางวัดเนี่ยก็จะนั่งบรรจุใส่พระกันนะครับนะเพราะฉะนั้นนะพระจะมาก่อนกล่องนะครับนะกล่องเนี่ยบางทีหมดปุ๊บเขาก็ไปสั่งเสริมเพิ่มเข้ามานะครับนะเอามาใส่พระให้เต็มจำนวนนะครับนะเลยเป็นที่มาที่ไปแบบนี้ว่าทำไมวัดหนองตะแก้วถึงไม่มีกล่องตั้งแต่แรกนะเพราะว่าพระชุดนี้ที่ผมได้คุยกับเอ่อท่านรักษาการที่อยู่ที่วัดเนี่ยนะท่านบอกว่านะพระชุดนี้ไม่ได้นำออกมาเปิดจำหน่ายหลายปีนะเก็บเอาไว้นะในลักษณะการเก็บของเขาเนี่ยก็จะเก็บเป็นลักษณะใส่กล่องแบบนี้ให้เราจินตนาการเลยว่ากล่องตู้เย็นนะกล่องตู้เย็นใบใหญ่ๆนะครับนะกล่องเป็นแบบนี้กล่องเอ่อกล่องกระดาษแบบนี้นะแต่เป็นใบใหญ่ๆใส่ตู้เย็นใส่ไมโครเวฟใส่โทรทัศน์อย่างเงี้ยเขาก็เอาพระเนี่ยใส่ลงไป นะครับนะใส่ลงไปเลยนะใส่ลงไปแบบพระเปล่าๆเลยใส่ลงไปใส่ลงไปแล้วแล้วก็ปิดกล่องแล้วก็เก็บเอาไว้นะวันเวลาผ่านมาเรื่อยๆนะมีความชื้นความอะไรนะทำให้พระแตกหักบ้างเสียหายบ้างนะครับนะเกิดขึ้นคราบบ้างอะไรบ้างนะหลายๆคนได้ไปอาจจะเห็นคราบดำๆนะที่องค์พระนะครับนะหรือขึ้นเป็นคราบเกล็ดๆที่องค์พระอันนั้นนะมันเกิดจากความชื้นตามธรรมชาติในการเก็บรักษาของทางวัดเนี่ยเขาเก็บไว้แบบนี้จนวันหนึ่งเนี่ยที่ทางวัดเนี่ยเอ่อเริ่มมีคนถามหานะเกี่ยวกับสมเด็จสมอเก้ามากขึ้นทางวัดก็เลยนำสมเด็จสมอเก้าชุดนี้ออกมาเปิดจำหน่ายนะหลวงพ่อท่านบอกว่าสมเด็จสมอเก้าชุดนี้ถูกเก็บไว้หลายปีนะไม่ได้นำออกมาเปิดจำหน่ายเลยนะจนมาในช่วงประมาณน่าจะราวๆประมาณช่วงปีหกสี่นะครับนะก็เพิ่งจะแล้วตอนนี้นะพิมพ์กลางเนี่ยก็เหลือไม่มากนะครับนะเหลือประมาณจำนวนหนึ่งนะแต่หลวงพ่อท่านบอกว่ายังไม่ได้คัดเลยนะเดี๋ยวก็ต้องมีแตกหักเสียหายอีกนะครับนะก็คงจะเหลืออีกไม่มากสักเท่าไหร่แล้วนะก็คงจะสมเด็จสมอเก้าก็คงจะหมดจากวัดหนองตาแก้วอย่างสมบูรณ์แบบนะตอนนี้หมดอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็คือสองพิมพ์นะพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กตอนนี้เหลือพิมพ์กลางและพิมพ์กลางได้ทำกล่องออกมาแล้วก็คือเป็นสีฟ้านะครับนะนี่คือบทสรุปนะครับนะของสมเด็จสมอเก้าทุกพิมพ์พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางของวัดหนองตาแก้วว่ามีที่มาที่ไปยังไงทำไมกล่องถึงถึงเอ่อถึงเอ่อถึงเพิ่งเกิดขึ้น <laughs> พูดผิดพูดถูกเนี่ยเนี่ยทำไมกล่องสีฟ้าเนี่ยเอ่อเพิ่งเกิดขึ้นนะครับนะในไม่กี่วันนี้เฮ้ยเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีเลยเนี่ยแหละเหตุผลที่เพิ่งเกิดขึ้นนะทำไมถึงมาเกิดขึ้นทีหลังได้นะเพราะกล่องเนี่ยไม่ผิดเขาเจ้าแต่พระเนี่ยเข้าพิธีพุทธาภิเษกอย่างเดียวนะแต่บางบางเอ่อบางวัดอย่างเงี้ย เขาก็จะทำให้เสร็จพร้อมเลยนะถ้าบางรุ่นเนี่ยมีจำนวนการสร้างไม่มากสักเท่าไหร่นะครับนะเขาก็ในสมัยก่อนนี้นะอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าในสมัยก่อนนี้คือเอ่อที่ยังไม่มีรุ่นเนื้อนะแต่เท่าที่ว่าที่ทราบมาถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเนื้อทุกวันนี้เหมือนเขาก็จะทำสำเร็จมีกล่องมีอะไรมาพร้อมเลยนะเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะเกิดความเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมันมีการเสริมเติมแต่งอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะครับนะอันนี้เราก็ไปดูนะลงไปในพื้นที่ไปดูจริงๆนะครับนะก็ไม่มีการเสริมเติมแต่งนะก็เป็นตามธรรมชาติของเขาไปนะครับนะเนื่องด้วยนั่นแหละเหตุผลหลายๆปัจจัยคือผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าประเด็นที่หนึ่งนะคือทำไมวัดหนองตะแก้วไม่เคยเอาออกมาจำหน่ายเพราะเมื่อก่อนเนี้ยคนเข้าวัดน้อยมากนะก็จะมีแต่ชาวบ้านในพื้นที่เท่านั้นนะครับนะที่เดินทางเข้าไปนะครับนะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยบางส่วนที่เดินทางเข้าไปนะบางทีเข้าไปเขาก็ไปกราบรูปเหมือนหลวงพ่อกวยแล้วก็ไปเอ่อเอ่อไปดูต้นสมอไปไหว้ต้นสมอแล้วก็เดินทางกลับออกมานะก็ไม่ได้มีกระแสเรื่องทางด้านวัตถุมงคลสักเท่าไหร่นะวัตถุมงคลก็เลยไม่สามารถจำหน่ายได้นะเพราะไม่มีใครสนใจเรื่องทางด้านวัตถุมงคลนะครับนะจนมาวันหนึ่งมีกระแสนะทางวัดถึงจะได้ออกมาจำหน่ายนะครับนะก็ตามข้อมูลที่เราให้ไปในหลายๆคลิปนะก็รุ่นนี้ก็จัดสร้างขึ้นตั้งแต่ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะทางวัดก็เก็บรักษาเอาไว้นะเรื่อยๆจนมาถึงณปัจจุบันนี้